เมื่อคุณเอื้อมมือไปเปิดประตูรถจากด้านใน คุณมักจะเปิดประตูรถด้วยมือที่ใกล้กับที่จับที่สุด วิธีที่ปลอดภัยกว่าคือใช้มืออีกข้างหนึ่ง ไม่ได้ปลอดภัยกว่าสำหรับคุณ แต่สำหรับคนภายนอก เมื่อคุณเอื้อมมือไป มันทำให้ร่างกายช่วงบนหมุนไปด้วย ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน โดยมองข้ามกระจกมองหลังและอีกด้านหนึ่ง ด้วยวิธีนี้คุณจึงมองเห็นนักปั่นจักรยาน หรือผู้สัญจรไปมาที่กำลังเข้าใกล้จากสองทิศทางได้อย่างรวดเร็ว วิธีการเปิดประตูนี้เรียกว่าการเอื้อมแบบดัชใช่ มันมีต้นกำเนิดในประเทศเนเธอร์แลนด์ การปั่นจักรยานเป็นที่นิยมอย่างมากที่นั่น เพราะงั้นพวกเขาจึงคิดค้นวิธีนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อลดอุบัติเหตุจากรถยนต์ ครั้งต่อไปที่คุณเปิดประตูให้คิดแบบชาวดัช แม้ว่าคุณควรนำรถไปเช็คเป็นประจำ แต่ก็มีบางส่วนของเครื่องยนต์ที่มีการออกแบบสีมาให้คุณ การวัดน้ำมันเครื่อง ฝาปิดน้ำมัน น้ำหล่อเย็น น้ำมันเบรก และน้ำล้างกระจก ล้วนมีสีที่แยกจากกันช่วยคุณเห็นสิ่งที่ควรเติมให้รถของคุณได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ที่เหลือจะไม่มีสีสงวนไว้ให้ช่างของคุณตรวจดู การขับรถทางไกลอาจทำให้เหนื่อยได้ใช่ไหม รถยนต์สมัยใหม่จำนวนมากมีการเตือนให้หยุดพัก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังคงสดชื่น และมีสมาธิขณะขับรถ แต่บางรุ่นก็ตรวจจับได้ด้วยว่าคุณกำลังหลับอยู่หรือเปล่า โดยเช็คว่าพวงมาลัยผิดปกติหรือเปล่า พวงมาลัยอาจสั่นอย่างรวดเร็ว หรือเตือนคุณในลักษณะอื่น ในกรณีที่คุณงีบหลับหลังพวงมาลัยกระทันหัน รถยนต์รุ่นใหม่ๆยังมีเทคโนโลยีจดจำใบหน้า และเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อยืนยันเพิ่มเติมว่าคุณตื่นเต็มที่หรือเปล่า การใช้น้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญในการซื้อรถใหม่ รถยนต์คันใหญ่อาจไม่ประหยัดน้ำมันเสมอไป ตอนนี้โครงรถถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุที่เบากว่า เช่นอลูมิเนียมแทนที่จะเป็นเหล็ก โครงอลูมิเนียมมีความแข็งแรงกว่า และต้องใช้พื้นที่น้อยกว่า ทำให้บรรจุน้ำมันได้มากขึ้น พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นยังหมายถึงพื้นที่ที่มากขึ้นสำหรับเทคโนโลยี เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้ดียิ่งขึ้นด้วย มีไอคอนเล็กๆบนหน้าปัดรถสำหรับระบบควบคุมการทรงตัว โดยจะสว่างขึ้นเมื่อยางสูญเสียการยึดเกาะเมื่อขับบนถนนลูกรัง น้ำแข็ง หรือถนนเปียก เมื่อไฟสว่างขึ้นก็แสดงว่าเบรกหนึ่งหรือทั้งสี่ล้อได้มีการใช้งาน เพื่อรักษาเสถียรภาพของล้อ เพื่อช่วยให้คุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ลื่นๆ คุณอาจไม่มีระบบควบคุมการทรงตัวรถของคุณ แต่จะมีไฟบนหน้าปัด ซึ่งจะเตือนเมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่เป็นน้ำแข็ง มันจะถูกเปิดใช้งานโดยเซ็นเซอร์ภายนอกเครื่องยนต์ เพื่อให้ระบุได้ว่าอุณหภูมิภายนอกเย็นแค่ไหน เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ขับขี่ตระหนักถึงสภาวะที่เป็นอันตราย ผู้ขับขี่จำนวนมากไม่ค่อยจะเปิดไฟเลี้ยว หรือการส่งสัญญาณบนท้องถนน อาจเป็นเพราะการเปลี่ยนเลนในวินาทีสุดท้าย หรือก็แค่ลืม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนหงุดหงิดมาก เพื่อแก้ปัญหานี้ รถยนต์อาจมีไฟแสดงการแซงอัตโนมัติ เพื่อให้มั่นใจว่าแม้แต่คนขับที่ขี้ลืมที่สุดก็ยังให้สัญญาณได้ แต่ให้แน่ใจว่าคุณอ่านคู่มือรถของคุณ ก่อนที่จะคิดเอาเองว่าคุณมีฟีเจอร์นี้อยู่ ฝากระโปรงรถแบบแฮนด์ฟรีจะช่วยคุณยกของได้มากเท่าที่คุณต้องการ ขณะเดินไปที่รถ ฝากระโปรงรถจะเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสัมผัสได้ถึงอุปกรณ์แฮนด์ฟรีในกระเป๋าของคุณ แต่เก็บไว้ในกระเป๋าให้ดีเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจ และต้องติดอยู่ในกระโปรงรถ มันเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิด แม้จะไม่มีฟีเจอร์แฮนด์ฟรีก็ตาม แต่มีปุ่มเปิดฝากระโปรงรถสำหรับผู้ที่พบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ แม้ว่ารถบางคันจะไม่มีตัวเลือกนี้ก็ตามสำหรับรถยนต์รุ่นเก่า คุณอาจเจอสายไฟที่ต่อเข้ากับบานพับประตูกระโปรงรถ คุณอาจต้องยกพรมขึ้นเพื่อหาสายไฟนี้ แต่เมื่อเจอแล้วให้ดึงไปทางเบาะหลัง มันจะเปิดใช้งานการล็อก และปลดปล่อยคุณจากความอับอาย ตะขอเล็กๆที่ด้านหน้าที่นั่งผู้โดยสาร และพนักพิงศีรษะเป็นฟีเจอร์ที่รอบคอบ ซึ่งได้รับการติดตั้งไว้เพื่อให้แน่ใจว่าคุณแขวนอาหารแบบสั่งกลับบ้านได้ มีตะขอเกี่ยวเพิ่มเติมในท้ายรถ ซึ่งมีไว้สำหรับถุงใส่ของชำของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าข้าวของจะไม่กระจัดกระจาย เมื่อจู่ๆต้องเบรกรถอย่างกระทันหัน ถ้าคุณต้องขับรถในสภาพอากาศที่หนาวเย็น คุณคงรู้ดีถึงความหงุดหงิดที่เจอว่ากระจกหน้ารถถูกน้ำแข็งปกคลุม คุณอาจพบเครื่องขูดน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ในฝาถังน้ำมัน ที่จับในรถของคุณมีประโยชน์มาก เมื่อคุณต้องการที่จับเพิ่ม เมื่อต้องเข้าโค้งแคบๆ จุดประสงค์ดั้งเดิมของพวกมันคือ เพื่อให้บางคนเข้าและออกจากรถได้ง่ายขึ้น มันทำงานเหมือนกับราวจับในห้องน้ำ กระจกมองหลังในรถยนต์ส่วนใหญ่มีแถบอยู่ด้านล่าง มีไว้เปลี่ยนตำแหน่งเพื่อไม่ให้ดวงอาทิตย์เข้าตาในตอนกลางวัน และหลีกเลี่ยงไฟสูงไม่ให้ส่องตาของคุณในตอนกลางคืน รถยนต์รุ่นใหม่ๆ มีกระจกสลัวอัตโนมัติที่ตรวจจับความสว่างของดวงอาทิตย์ จึงไม่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นบนท้องถนน เหนือกระจกมองหลัง คุณอาจพบกระจกอีกอันหนึ่ง และไม่ มันไม่ได้มีไว้สำหรับใช้แต่งหน้าเมื่อรถติด นี่คือกระจกสื่อสาร เพื่อให้แน่ใจว่าคุณมองผู้โดยสารทั้งหมดในรถของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือหมาของคุณ แย่หน่อยที่กระจกทุกบาน ตรวจจับรถยนต์ที่วิ่งมาไม่ได้ทั้งหมด จุดบอดของผู้ขับขี่เป็นปัญหาดั้งเดิมมาตั้งแต่มีการประดิษฐ์รถยนต์ แต่ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์แบบใหม่จะตรวจจับว่ารถอยู่ใกล้หรือไม่ ในจุดที่น่ารำคาญนั้น โดยให้สัญญาณบนหน้าปัดของคุณ ลิ้นชักเก็บของหน้ารถและถาดใส่ของไม่ได้เป็นแค่ช่องเดียวสำหรับเก็บข้าวของของคุณ อาจมีพื้นที่ซ่อนได้หลายส่วน ข้างใต้หรือภายในเบาะนั่ง บนพื้นรถหรือแผงด้านข้าง ตอนนี้มีการเพิ่มอุปกรณ์ที่ซ่อนอยู่ในรถซึ่งมีประโยชน์มาก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะพร้อมเสมอ อาจมีร่มและเครื่องดูดฝุ่นที่ประตู ที่นั่งและพื้น เอาล่ะ คุณเช่ารถและขับไปเที่ยว โอ้ ดูเหมือนคุณจะลืมเช็คว่าฝาถังน้ำมันอยู่ด้านไหน โชคดีที่มาตรวัดน้ำมันบนแผงหน้าปัด มีลูกศรชี้ไปด้านที่มีฝาถังน้ำมันอยู่ รถยนต์ที่ผลิตในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาล้วนมีลูกศรนี้ รถรุ่นเก่าอาจจะไม่มี แต่จะมีท่อที่มีหัวฉีดอยู่ด้านข้างแทน เมื่อคุณจะเติมน้ำมันให้เต็มถัง ให้มองหาช่องที่ด้านในของฝาถังน้ำมัน ช่องเสียบนั้นอยู่ที่นั่น เพื่อให้แน่ใจว่าฝาจะพิงอยู่ได้ โดยไม่เข้าไปกีดขวางท่อ และยังป้องกันไม่ให้น้ำมันหยดลงบนรถที่สะอาดสวยงามของคุณอีกด้วย ไฟส่องพื้นเป็นสิ่งประดิษฐ์อัจฉริยะบนกระจกและประตู ช่วยคุณหลีกเลี่ยงการเหยียบโคลนก่อนเข้าหรือออกจากรถ มันยังไม่ใช่ฟีเจอร์ทั่วไป แต่รออีกสักหน่อย และผมแน่ใจว่ามันจะเป็นที่นิยมพอๆกับเครื่องปรับอากาศ ทุกวันนี้โทรศัพท์มีความสำคัญกับเรามาก จนทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าโมโนโฟเบีย หรือความกลัวที่จะอยู่โดยไม่มีโทรศัพท์ โทรศัพท์ของคุณมีแนวโน้มที่จะอยู่ในกระเป๋าของคุณมากกว่ากุญแจรถ เราใช้ประโยชน์จากโมโนโฟเบีย ได้มีการพัฒนารถยนต์ที่คุณปลดล็อกได้ด้วยแอปในโทรศัพท์ของคุณ ใกล้จะหมดยุคของการล็อกรถด้วยกุญแจแล้ว ถ้าคุณไม่สังเกตเห็นว่ายางรถยนต์ของคุณสูญเสียแรงดัน ความเย็นจัดเพียงชั่วข้ามคืนก็ทำให้มันเสียหายได้อย่างมาก ยางที่มีอากาศไม่เพียงพอ มีความเสี่ยงที่มันจะแตกได้ ตั้งแต่ปี สองพันแปด รถยนต์มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ช่วยให้คุณรู้ว่ายางของคุณต้องการแรงดันที่เพิ่มขึ้น รถบางคันถึงขั้นแสดงได้ว่ายางเส้นไหนกำลังจะแบน ไฟรอบข้างที่อยู่ภายในรถของคุณดูดีในเวลากลางคืน มันเป็นฟีเจอร์เสริมที่ควรมี และมันก็มีประโยชน์มาก ซึ่งส่งผลต่อการรับรู้มิติและระยะทางให้ดีขึ้น ทั้งยังให้ความรู้สึกปลอดภัยและสบายในขณะขับขี่ในที่มืดด้วย ขณะที่คุณขับรถในที่มืด ไฟเสริมที่ด้านข้างของกระจกหลังและหน้า จะถูกใช้ในสภาพที่มีหมอกหนาและเปียกชื้น ไม่เพียงแต่สำหรับผู้ขับขี่เท่านั้น มันยังช่วยให้รถที่กำลังแล่นมามองเห็นคุณ แน่นอนว่ารถของคุณก็ดูดีขึ้นเช่นกัน แต่อย่าลืมว่าตรวจสอบข้อกำหนดในการใช้งานในบางประเทศ เนื่องจากอาจอนุญาตให้ใช้ได้เฉพาะในสภาพที่ทัศนวิสัยต่ำเท่านั้น